สวัสดีครับ วันนี้ Home Remedy หรือว่าธรรมชาติบำบัดนะครับผมเราจะพาพี่น้องไปหา สมุนไพรด้วยกันนะครับ บริเวณโรงเรียนนะครับผมที่โรงเรียนนานาชาติมิชชั่นอุบลนะครับ ผมจะพาพี่น้องมาดูต้นสมุนไพรนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อไกลๆครับหาบริเวณใกล้ๆนะครับในสถานการณ์ช่วงโควิดนี้ครับเราต้องดูแลตัวเองนะครับพามารู้จักสมุนไพรนะครับเราไปหาสมุนไพรด้วยกันไป นะครับผมโอเคเด็ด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 ใบสวยๆครับข้างบนนี่เห็นไหมครับ อันนี้คือใบสาบเสือนะครับ ดอกจะเป็นสีขาวครับเดี๋ยวเด็ดมาใกล้ๆโอเคนะครับ ช่วงนี้ฝนกำลังตกตกเย็นๆครับ อันนี้คือใบสาบเสือนะครับใบสาบเสือเนี่ย รากของมันนะครับ ก็ต้มกินนะครับ เวลาใครที่รู้สึกไม่สบายท้องนะครับ ก็สามารถต้มกินเป็นยาได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ เอาใบสาบเสือนะครับ เราเด็ดมานะครับ อันนี้คือธรรมชาติเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ เบตาดินนะครับ เราใช้นี่เลยเวลาเรามีแผลนะครับ สมมติมีแผลที่มือเนี่ยเราก็มานะครับทำแบบนี้นะครับ ขยี้ขยี้นะครับ ขยี้แล้วก็ทาที่แผลเรานะครับ เนี่ยครับ เห็นน้ำสีเขียวๆไหมครับ เราก็มาทาที่แผลสมมติมีแผลนะครับ เนี่ยครับก็คือสมุนไพรพื้นบ้านเลยนะครับ เรามาทาแล้วก็ ทาเนี่ยครับ มันก็จะสมานแผลของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยธรรมชาติบำบัดหรือว่า Home Remedy นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปไกลครับ มาใกล้ๆบริเวณบ้านเราเนี่ยครับครับ ถ้ามีแผลเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอามาทาแล้วก็มาถูมันก็จะหายครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือความเชื่อครับขอให้ท่านอธิษฐานด้วยความเชื่อ แผลของท่านก็จะได้รับการรักษาให้หายครับ จงมีในความเชื่อแล้วก็วางวางใจในพระเจ้านะครับ พระเจ้าจะอวยพรท่านขอให้พระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ